ถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือเว้นขาด ไม่ฆ่าสัตว์ทุกชนิดนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเดรัจฉาน รวมถึงการ ทำแท้งด้วย ทำให้สัตว์ที่อยู่ในท้องมนุษย์เราก็คือสัตว์ ตายไปด้วย ศีลข้อแรกก็คือปาณาติปาตาเวรมณี ก็คือปาณาติบาตนั่นเอง เว้นจากการฆ่า สัตว์ที่มีชีวิต สัตว์เนี่ยก็คือมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานด้วย การฆ่าเนี่ยคือสิ่งที่มัน มีวิญญาณที่ก้าวลง คือยังหายใจอยู่ เวลาไปพรากหรือไปฆ่า ดังนั้นมันไม่ใช่แค่สัตว์เดรัจฉานนะ รวมถึงมนุษย์ด้วยนะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องหายใจเหมือนกัน การหายใจเนี่ยคือการมีชีวิต หรือไอ้การมีชีวิตเนี่ยก็คือการหายใจ เพราะฉะนั้นเมื่อไป ทำร้ายไปฆ่าเขานี่แหละจะเกิดการผิดศีลข้อที่หนึ่งขึ้นมา คำว่าปานาแปลง่ายๆก็คือสัตว์มีชีวิตที่เราท่องกันนะปานาติปาตาเวรมณี ปานาคือสัตว์มีชีวิต ซึ่งหมายถึงมนุษย์นะทั้งเดรัจฉานที่ยังหายใจอยู่นั่นเอง การฆ่าการทำให้ตายด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งตลอดถึงการทำให้แท้งลูก ก็จะมาเวลาที่เด็กจะเกิดนะ มีจิตคิดที่จะทำให้เขาแท้งเพราะว่าวิญญาณก้าวลงแล้วไงเกิดเป็นตัวแล้วเมื่อใดวิญญาณก้าวลงคือการติดเกิดนามรูปขึ้นแล้วเกิดการหายใจแล้ว การไปทำให้เขาแท้งนี่คือการฆ่า เป็นการทำร้ายชีวิตเป็นการฆ่าชีวิต ก็ให้เว้นจากการฆ่าสัตว์ที่มีชีวิตคือมีลมหายใจเว้นขาด ไม่ฆ่าสัตว์ที่ยังมีลมหายใจอยู่ ถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือเว้นขาด ไม่ฆ่าสัตว์ทุกชนิดนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเดรัจฉานรวมถึงการ ทำแท้งด้วยทำให้สัตว์ที่อยู่ในท้องมนุษย์เราก็คือสัตว์ ตายไปด้วย ความตั้งใจงดเว้นหรือความงดเว้นได้จากการฆ่านี้ อย่างเช่นถ้าไม่ได้รับศีลไว้ก่อนไม่ได้สมาทานนะบางท่านก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะงดเว้นแต่ถ้าไปพบสัตว์ ที่พอจะฆ่าได้ ก็เกิดความคิดว่าไม่เอาดีกว่าไม่ฆ่ามันดีกว่าอย่างเช่นเรานั่งอยู่ยุงมากัดจะตบให้ตายก็ได้แต่เราไม่ตบมันเราก็ปัดปัดมันออกไปเห็นไหมนี่ก็เกิดศีลขึ้นแล้ว เราไม่ฆ่ามันก็เป็นการ เว้นนะ หรือบางท่านเองต่อให้มันกัดก็นะตั้งใจไว้แล้วก็ปัดปัดมันออกไปเพราะว่า ตั้งใจที่จะรับศีลไว้ก่อนคือสมาทานงดเว้นไว้ก่อน หรือบางท่านเองก็ทำเป็นปกตินิสัยเว้นขาดเลยไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลย ทั้งมนุษย์ทั้งเดรัจฉาน คือไม่ทำการฆ่าเป็นปกติไม่เอาเลยไม่ทำเลยอย่างเงี้ย นะบางท่านเองก็จะคิดว่าเอ๊ะแล้วเด็กๆไม่รู้เดียงสาไม่ได้ฆ่าสัตว์อะไร เขาจะมีศีลหรือไม่ คนที่ยังไม่ได้ฆ่าเพราะยังไม่มีโอกาสจะฆ่า ไม่รู้จักว่าอันเนี้ยควรเว้นนะ มันก็ไม่เป็นศีลแต่ว่าเมื่อใดมีเจตนางดเว้นนะ เพราะว่าเด็กไม่มีเจตนางดเว้นเพราะเขายังไม่รู้ นะว่าศีลคืออะไรแต่อย่างพวกเรารู้ว่าเนี่ยศีลคือเจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ แต่ถ้าเมื่อใดมีความตั้งใจงดเว้นมีเจตนาที่จะงดเว้นอันเนี้ยศีลจะเกิดขึ้น ดังนั้นเด็กไม่รู้เดียงสายังไม่รู้จักตั้งใจงดเว้นคนที่ยังไม่มีโอกาสจะฆ่าเขาก็ไม่มีความตั้งใจที่จะงดเว้นมันก็ไม่เกิดขึ้น เพราะโดยปกติเขายังไม่รู้จักว่าเนี่ยควรจะฆ่าหรือไม่ฆ่าอย่างเงี้ยซึ่งการล่วงศีลหรือละเมิดในศีลข้อนี้ปาณาติบาตหรือการฆ่า เราเองเวลาไปฆ่าก็รู้ว่าสัตว์นั้นยังมีชีวิตมีเจตนาที่คิดจะฆ่า พยายามจะฆ่าด้วยเจตนานั้นนะไม่ว่าจะทำเอง หรือสั่งให้คนอื่นทำก็ตาม แล้วสัตว์เหล่านั้นที่มันมีชีวิตที่มันมีลมหายใจมันก็ตายด้วยความพยายามนั้น อันนี้เขาเรียกว่าศีลขาด หรือทุศีล เป็นการทำผิดศีล บางท่านเองก็อาจจะเกิดความคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเจตนาทำให้สัตว์ตายอย่างเช่นไปเหยียบมดอย่างเงี้ย ศีลจะขาดหรือไม่ อันเนี้ย เราไม่รู้ว่าสัตว์นั้นมันอยู่ตรงนั้นเราเดินไปตามทางของเราก็เหยียบมันอันเนี้ยศีลไม่ขาดเพราะเราไม่รู้ไม่มีเจตนาที่จะฆ่าเห็นไหมเนี่ยเมื่อเราไม่มีเจตนาว่าเราไม่ได้ตั้งใจไปเหยียบมันอยู่แล้วเราไม่เห็นไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น ซึ่งการฆ่าเนี่ยมีโทษมากโทษน้อยที่แตกต่างกันไป ถ้าฆ่าคนที่มีคุณมากคือคนที่บริสุทธิ์มากเนี่ยโทษมันก็จะมากไปด้วย ถ้าคนมีคุณน้อยมีเจตนาอ่อนมีความพยายามน้อย ก็มีโทษน้อยตามส่วน วิบากกรรมจากการฆ่าเนี่ยพระเจ้าบอกว่าจะทำให้อายุสั้นอย่างเบานะแต่ถ้าเป็นไปแบบว่าทำมากทำไม่เจริญอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย บางทีบางท่านเองอาจจะทำผิดศีลในข้อนี้ทำผิดไปแล้ว แล้วมารับศีลใหม่ เราสามารถที่จะตั้งใจ นะสมาทานหรือตั้งใจที่จะงดเว้นได้ด้วยตัวเอง ศีลมันก็จะกลับมาใหม่ นะไม่ต้องไปรับจากใครหรืออาจจะไปรับจากพระภิกษุสงฆ์ก็ได้ไปวัดอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแต่เราต้องกลับมา นะงดเว้นด้วยตัวเราเองก็คือต้องรับด้วยตัวเองนั่นแหละก็ต้องตั้งใจด้วยตัวเองนั่นแหละนะไม่ใช่ให้คนอื่นมาตั้งใจให้เราก็เป็นกุศโลบายเฉยๆเพราะหลักแล้วมันอยู่ที่ความตั้งใจที่จะงดเว้นน่ะ ถ้าไม่มีความตั้งใจมันก็ไม่เกิดศีลแต่ถ้าเมื่อใดตั้งใจงดเว้นเมื่อนั้นแหละศีลมันก็เกิดขึ้นฉะนั้นถึงแม้ว่าเราเองจะไปรับจากพระรับแต่ปากใจไม่ได้คิดงดเว้นอะไรก็ไม่เกิดเป็นศีลนะเพราะมันไม่มีการงดเว้น กลับบ้านก็ฆ่าสัตว์เหมือนเดิมเงี้ยแต่ถ้าเราถึงแม้ไม่ได้รับศีลจากพระแต่มีใจงดเว้นก็เป็นศีลขึ้นมาได้ แต่บางท่านเองก็จะสบายใจหน่อยเวลาไปรับกับพระก็เหมือนมีเป็นคำสัตย์เป็นคำปฏิญาณให้การสำนึกเกิดขึ้นว่าเอ๊ะเราไปรับศีลรับพรจากพระแล้วก็เกิดทำให้มั่นคงในศีลนะมันก็เป็นกุศโลบายที่ดีอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราเองตั้งใจเป็นนิจตั้งใจงดเว้น โดยไม่มีความพลั้งเผลอไม่มีการล่วงอย่างเงี้ย มันศีลมันก็อยู่ตลอดเวลา เราเองนั้นรักชีวิตของเราเองใช่ไหม เรามีความสะดุ้งกลัวต่อความตายฉันใด สัตว์อื่นมันก็รักชีวิตของมัน มันก็สะดุ้งกลัวต่อความตายเหมือนกัน ฉะนั้นก็ไม่ควรจะมีใครต้องฆ่าใคร เราไม่ควรจะฆ่าผู้อื่นและผู้อื่นก็ไม่ควรจะมาฆ่าเราด้วย เราทุกคนนั้นรักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด นะสัตว์อื่นเขาก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นเราจึงไม่ควรสร้างความสุขให้แก่ตนเองด้วยการไปทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ การพินิจพิจารณาแบบนี้ถ้าเราเห็นแล้วมันจะเข้าใจในความหมายที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติศีลข้อหนึ่ง ท่านทรงบัญญัติด้วยหลักยุติธรรมและเป็นหลักเมตตากรุณา ในการให้ความยุติธรรมเนี้ยเป็นการคุ้มครองสัตว์ทั้งหลายโดยเที่ยงธรรม ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์ด้วยกัน สัตว์ทุกชนิดก็มีหลักคุ้มครองนี้คือเรามีความเมตตาต่อกันมันจะเป็นการคุ้มครองคนที่มีเมตตาฆ่าคนอื่นไม่ได้เพราะทั้งมนุษย์และเดรัจฉานก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องหายใจอยู่เหมือนกัน ต่างคนก็ต่างอยากจะมีความสุขเกลียดทุกข์เช่นเดียวกัน สัตว์เดรัจฉานมันก็อยากมีความสุขตามภาษามัน มันก็เกลียดความทุกข์มันก็ไม่อยากให้ใครมาทำร้ายมัน ฉะนั้นการให้ความคุ้มครองชีวิตโดยเสมอกันทั้งหมด ไม่เลือกว่าเราว่าเขาไม่เลือกว่าตนว่าผู้อื่นอย่างเงี้ย หรือไม่เลือกว่ามนุษย์เดรัจฉานชนิดไหน พระพุทธเจ้าท่านมีความยุติธรรมปราศจากความลำเอียง ท่านก็ให้เรานั้นมีความเมตตาไม่ฆ่ากันและกัน เพราะว่าโดยมนุษย์เราแล้วปกตินะนิสัยก็จะเข้าตัว เพราะด้วยอำนาจของความโลภความโกรธความหลง เวลาที่จะบัญญัติอะไรเราเองก็จะเข้าหาตัวเองอ้างบางครั้งเราเองก็เกิดการเข้าใจผิดคือเป็นความคิดของเราเองนะเหมือนกับว่าบัญญัติให้มนุษย์นั้นสามารถที่จะตัดชีวิตเดรัจฉานได้คือฆ่าเดรัจฉานเพื่อมาทำเป็นอาหารได้ ให้โดยชอบธรรมด้วยเหมือนอย่างทุกวันนี้ไง เราสามารถที่จะฆ่าสัตว์เดรัจฉานเพื่อมาทำเป็นอาหารนี่คือความคิดของเราเอง แต่หลักคำสอนพระเจ้าที่ท่านบัญญัติศีลข้อหนึ่งให้มีความเสมอภาคกัน คุณผู้ชมลองคิดดูถ้าเราไปบัญญัติเข้าข้างตัวเองว่า มนุษย์เราสามารถที่จะไปเบียดเบียนสัตว์เดรัจฉานได้แล้วถ้ายังเป็นพวกสัตว์เดรัจฉานอย่างเช่นพวกเสือ คนเกิดมาเสือมันก็คิดว่ามนุษย์เนี่ย ต้องเป็นอาหารของมัน เราเป็นมนุษย์เราก็ไม่ยอมเสืออยู่แล้วเช่นเดียวกัน เราเองตั้งใจที่ไปฆ่ามัน ทำร้ายมัน เหมือนกันถ้าเราพูดได้มันก็คงไม่ยอมก็เหมือนปลาเนี่ย ถ้าปลาพูดได้มันก็มียอม นะเรื่องอะไรจะเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์มันก็มีชีวิตของมันใช่ไหม แต่เราก็คิดว่าเราไปฆ่ามันก็เพราะมันเป็นสัตว์เดรัจฉานไง นี่แหละคือการที่มนุษย์นั้นเกิดความลำเอียงเกิดความคิดมันจึงต้องมีศีลตัวเนี้ยมากำกับเพื่อให้ได้ยับยั้งชั่งใจบ้างได้พินิจพิจารณา เพราะว่าบางทีเราเคยเห็นข่าวใช่ไหมอย่างเช่นสัตว์เดรัจฉาน ทำร้ายคน คนก็ ไปคิดว่าสัตว์เหล่านั้นน่ะมันดุร้ายแต่พอคนไปฆ่าสัตว์เดรัจฉาน ไปฆ่ามันไปทำร้ายมันก็จะไม่มีใครว่ามนุษย์ดุร้าย นะมันจะกลับกันเห็นไหมแต่มันก็มีชีวิตเหมือนกัน ถ้าเราพินิจพิจารณาดีๆใช่ไหมมนุษย์เราเองก็มีความลำเอียงในเรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพราะว่าเราเองก็ฆ่าสัตว์เดรัจฉานมาก แต่พระเจ้าเนี่ยท่านตัดความลำเอียงตรงนี้ไปประทานความยุติธรรมทั้งแก่ มนุษย์และสัตว์เดรัจฉานหรือสัตว์ทุกตัวเนี่ยที่อยู่ในสังสารวัฏนี้ ถ้าเรามีความเมตตา เหมือนพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงมีความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายรวมถึงมนุษย์เราด้วยเหมือนอย่างพ่อแม่เรา มีความเมตตามีความกรุณาต่อเรา ดังนั้นท่านจึงไม่ฆ่าเราไง มันเกิดขึ้นโดยสภาวะของท่านเอง ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าเราเองมีสภาวะเมตตาเหมือนพ่อแม่เมตตาต่อเราไม่ฆ่าเรา แล้วเรามีความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายเหมือนกับพ่อแม่ที่เมตตาเรา การใช้ชีวิตในโลกนี้มันจะไม่มีการฆ่ากันเพราะอยู่ด้วยการมีเมตตาเนี่ยลักษณะของพุทธองค์เป็นแบบนี้ ท่านมีเมตตาในสรรพสัตว์ทั้งหลายเหตุที่ท่านทรงบัญญัติศีลข้อที่หนึ่งเพื่อไม่ให้พวกเรานี่แหละมาฆ่ากันเอง แต่ถ้าเมื่อใดพวกเรามีเมตตาไอ้การที่จะไปฆ่ามันจะไม่เกิดขึ้น และการฆ่าเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าอย่างเดียวมันมีการทำร้ายกันก่อนนะหรือบางทีรวมไปถึงการทรมานด้วยพวกเนี้ยควรจะเว้นด้วยเพราะบางคนไม่ฆ่าแต่อาจจะทำร้ายเขาไปทรมานเขาทรมานสัตว์ หรือแม้แต่การทำร้ายเล็กๆน้อยๆมันก็ควรเว้นด้วยอย่างเช่นคนโต นะชอบชกต่อยกับคนที่ตัวเล็กกว่า คนพี่รังแกน้องนะหรือไปทรมานสัตว์ต่างๆเพื่อเล่นสนุก ก็ควรเว้น การเล่นกัดจิ้งหรีดการชนวัวชนไก่อย่างเงี้ย เป็นการสนุกบ้างเป็นการพนันบ้าง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำทั้งสิ้น หรือแม้แต่การใช้งานสัตว์เกินกำลังเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเหมือนกัน เพราะว่าอะไรการทำแบบนี้มันเป็นการก่อเหตุ เป็นการก่อทุกข์ให้ผู้อื่นให้สัตว์อื่น แสดงว่าเราขาดเมตตากรุณาเห็นไหมคนที่ไม่มีเมตตากรุณาทำอย่างนี้ได้ เราจะไม่ได้ย้อนกลับมาคิดถึงตัวเราเอง ถ้าเราถูกสัตว์เหล่านั้นจับเราแล้วทำเช่นนี้บ้างคุณผู้ชมคิดดูยังไง ถ้าจิ้งหรีดหรือวัวหรือไก่มันจับเราไปชนมั่งเนี้ยเราจะรู้สึกอย่างไรมันไม่มีความสุขหรอก เหมือนการเล่นสนุกอีกอย่างหนึ่งนะมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคือการล่าสัตว์ป่า บางคนก็อาจจะฝึกเป็นการผจญภัยนะคิดว่าเป็นการผจญภัยให้มีใจกล้าอย่างนี้ แต่ก็เป็นการผจญภัยที่เอาเปรียบนะสัตว์ทั้งหลายเพราะใช้อาวุธบางคนก็ใช้อาวุธ บางทีบางคนก็หลบอยู่บนต้นไม้ หรือหลบอยู่บนที่กำบัง และสัตว์บางชนิดก็ไม่มีทางที่จะสู้เพราะถูกลอบสังหารลอบทำร้ายอย่างเงี้ยสัตว์บางตัวนี่อยู่แต่ในป่าไม่คุ้นชินกับความใจดำอำมหิตของมนุษย์ พอเห็นมนุษย์ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเพชฌฆาต บางทีก็อาจจะมองดูมนุษย์มัวแต่มอง นะคิดว่าเราเองเนี่ยเป็นสัตว์พวกหนึ่งเป็นเพื่อนมันอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงมันก็เป็นอย่างนั้น นะมัวแต่สงสัยก็ถูกยิงถูกฆ่า สัตว์บางตัวที่ถูกยิงถูกฆ่าบางทีก็มีแม่ลูกอ่อนอย่างเงี้ยมันไม่แสดงอาการโศกเศร้าเสียใจให้ลูกมันรู้นะไม่มีความแสดงให้ว่ามันเจ็บปวดอย่างเงี้ย แล้วมันก็ตกลงมาตาย ไอ้คนที่ยิงมันทีแรกก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอเห็นเหตุการณ์ที่มันพยายามปิดบาดแผลไม่ให้ลูกมันรู้ นะด้วยสายตาด้วยความเป็นแม่ก็เกิดการมองด้วยสายตาที่เกิด นะสังเวชเกิดความสำนึกได้ บางคนนั้นก็ละเลิกไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตั้งแต่บัดนั้นก็มี มนุษย์เราก็เหมือนกันไม่แตกต่างกัน หรือบางทีในหน้าแล้งตรงน้ำแห้งๆมันมีสัตว์อย่างเงี้ยบางทีมีคนมาคอยดักยิงมาดักฆ่า ไอสัตว์เหล่านั้นมันก็รู้ว่ามีภัยใช่ไหมแต่มันก็ต้องมาเพราะมันหิวน้ำไงมันกระหายน้ำแล้วก็ต้องถูกยิงมันก็ต้องยอมให้ยิงคือยังไงมาก็ต้องตายแต่ก็ต้องมาเพราะมันหิวน้ำ การยิงสัตว์หรือการฆ่าสัตว์ในคราวที่สัตว์เหล่านั้นมันต้องเผชิญกับความทุกข์เกิดจากการหิวกระหาย มันเป็นความที่โหดร้ายมากคุณผู้ชมคิดดูมันหิวกระหายจะตายอยู่แล้ว แล้วรู้ว่ามาตรงเนี้ยต้องถูกฆ่าแน่นอนและคนที่ฆ่าได้เนี่ย เขาก็ต้องมีความโหดร้ายอย่างมากคือเขาต้องมีความอำมหิตมาก นะไม่มีความเมตตา ถ้ามีความเมตตาก็ไม่ทำแต่ถ้าเราใช้ความคิดสักหน่อยหนึ่งจะทำอย่างนั้นไม่ได้เรามีเมตตาความกรุณามันก็ทำลงไปไม่ได้ ยิ่งถ้าพวกเราเองนับถือพระพุทธเจ้าก็ยิ่งไม่ควรทำใช่ไหมมีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะท่านก็ทรงสั่งสอนให้นึกถึงเปรียบเทียบ ระหว่างตัวเราเองกับผู้อื่น สัตว์อื่นมันก็ต่างรักชีวิตมันก็กลัวตายเช่นเดียวกับเรา เราเองก็กลัวตายดังนั้นเราก็ควรเว้นจากการฆ่าการเบียดเบียน ควรปลูกความเมตตากรุณา ให้เกิดในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่การฆ่าสัตว์อื่นอย่างเดียวนะในเรื่องของการฆ่านะมันรวมถึงการฆ่าตัวเองด้วยนะ การฆ่าตัวเองเนี่ยพระเจ้าก็ทรงห้ามนะไม่ให้ฆ่าตัวเอง เพราะว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยมันเป็นการแสดงความอับจน เป็นการพ่ายแพ้เป็นการหมดหนทางคือหมดทางอย่างอื่นแล้วอะสิ้นหนทางแล้วอะ เราทำลายตัวเอง มันก็เท่ากับทำลายประโยชน์ต่างๆที่จะพึงได้ชีวิตนี้มา เพราะว่าอุตส่าห์ได้ความเป็นมนุษย์พอทำลายตัวเองไปเรียบร้อยเลยใช่ไหม แต่ก็ในโลกนี้มันก็จะมีในกลุ่มบางกลุ่มเขาก็ว่าการฆ่าตัวตายเนี่ย เป็นบางกรณีเนี่ยเป็นเกียรติอย่างสูงก็จะมีคนคิดแบบนั้น แต่ในทางพระพุทธศาสนาแล้ว แสดงว่าเป็นโมฆะกรรมหรือโมฆะบุรุษหรือโมฆะบุคคล คือกรรมที่เปล่าประโยชน์ เรียกว่าเป็นโมฆะบุคคลหรือโมฆะบุรุษหรือเป็นบุรุษที่ว่างเปล่าหรือเป็นคนเปล่า เท่ากับตายไปเปล่าๆจริงๆแล้วมีชีวิตอยู่มันทำอะไรได้อีกมากทำให้เกิดประโยชน์อีกมาก แต่เมื่อตายไปแล้วมันก็หมดแล้ว เสียประโยชน์เปล่า เสียไปเปล่า พระเจ้าสอนให้เรานั้นสงวนตนรักษาตนนะให้ดีตลอดทั้งปวง ทรงห้ามมิให้มอบชีวิตนี้ให้แก่ใครไม่ให้ฆ่าตัวเอง เช่นเดียวกับไม่ให้ฆ่าผู้อื่น นะเราไม่ฆ่าตัวเองไม่ฆ่าผู้อื่นไม่มีเจตนาที่จะฆ่าใครเพราะโดยปกติคนเราทุกคนใช่ไหมก็รักตัวกลัวตายกันอยู่แล้วแต่บางครั้งเนี่ยบางคนก็อาจจะเกิดการคิดที่จะสละชีวิตตัวเองคนที่คิดจะสละชีวิตตัวเองเกิดความคิดได้ขนาดนั้นฉะนั้นเขาไม่คิดว่าเอ๊ะเรามีชีวิตอยู่ต่อไปจะดีกว่าเกิดความคิดถึงขั้นปลิดชีพตัวเองได้ลองคิดต่อไปอีกเว้ยเรามีชีวิตอยู่ไม่ดีกว่าเหรอ แต่คนที่คิดไม่ได้ก็ แพ้ความคิดตัวเองแพ้ใจตัวเองไปแล้ว นะมันยากที่จะกู้ได้เพราะนั้นหลายๆท่านเองที่เราเห็นตามข่าวใช่ไหม เพราะอะไรเพราะเขาไม่มีสติ เมื่อไม่มีสติแน่นอนก็แพ้ตัวเอง ไม่ชนะใจตนเอง ก็ก่อกรรมเกิดขึ้น ทำร้ายตัวเองทำให้ตัวเองต้องเสียชีวิต ฉะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่าธรรมะที่ควรมีในข้อที่หนึ่งก็คือในเรื่องของความเมตตากรุณาเมตตากรุณานี้เป็นมูลฐานให้เกิดศีลข้อที่หนึ่ง คือศีลข้อที่หนึ่งจะเกิดจากการที่เว้นขาดไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยเพราะเรามีเมตตามีความกรุณา ทำให้จิตใจมันงามเป็นเหตุก่อการกระทำเกื้อกูล นะทำให้เรานั้นไม่ฆ่าสัตว์ เพราะว่ามีศีลมีความเกื้อกูลต่อสัตว์ทั้งหลายเพราะเรามีความเมตตามีความกรุณา แต่ถ้าไม่มีความเกื้อกูลต่อใครเลย นะเนี่ยแน่นอนไม่มีความเมตตาต่อใครเลยฆ่าสัตว์ได้แน่นอน แต่บางทีบางคนเอง ก็อาจจะไม่เกื้อกูลใครใช่ไหมไม่ทำให้เสียศีลหรอกเพราะไม่ได้ฆ่าใคร แต่มันก็เหมือนขาดธรรมไงฉะนั้นเราเองก็ต้องปลูกความเมตตากรุณาให้มันมีคู่ไปกับศีล มันจะได้งดเว้นอยู่ตลอดเนี่ยมันจะได้มีความเมตตามีความกรุณาผู้อื่นการมีเมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขหรือมีความสุข นะมีไมตรีจิตมีมิตรจิตที่ดีคือจิตใจที่ประกอบไปด้วยเมตตาตรงข้ามกับศัตรูใช่ไหมพวกศัตรูจะมีจิตที่พยาบาทมุ่งร้ายดังนั้นเมตตามันก็จะตรงข้ามกับโทสะกับพยาบาทแต่เมตตาเนี่ยมันเป็นเครื่องอุปถัมภ์แต่โทสะพยาบาทเนี่ยมันเป็นเครื่องทำลายล้าง ดังนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ได้มันก็ต้องมีโทสะพยาบาทใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อใดมีเมตตาจะเป็นเครื่องอุปถัมภ์ต่อสัตว์ทั้งหลาย จะมีความเกื้อกูลต่อสัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้นถ้าเราใช้ชีวิตอยู่เราอยู่ด้วยการมีเมตตาต่อกันก็ย่อมจะคิดเกื้อกูลกันให้มีความสุขได้ ถึงบางทีพวกเราเองอาจจะประพฤติ พลั้งพลาดต่อกันไปบ้าง ก็ให้อภัยกันนะไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน ส่วนการกรุณาความกรุณานี้ก็คือความปรารถนา ให้ผู้อื่นหรือสัตว์อื่นปราศจากความทุกข์ เมื่อเห็นความทุกข์เกิดแก่ผู้อื่นก็เกิดความสงสารอย่างนี้ เป็นเหตุให้คิดที่จะช่วยให้เขาพ้นจากทุกข์ช่วยกันและกัน กรุณาเนี่ยมันจะตรงข้ามกับวิหิงสาก็คือความเบียดเบียนกรุณาเนี่ยมันจะเป็นเครื่องช่วยบำบัดทุกข์ ให้แก่สัตว์ทั้งหลาย ชีวิตของพวกเราที่อยู่ได้ด้วยทุกวันเนี่ย เราอยู่ด้วยความมีเมตตาความกรุณาของผู้อื่นตั้งแต่เบื้องต้น เราเกิดมานะตั้งแต่ต้นมีบิดามารดาใช่ไหม มีญาติมิตรสหายครูบาอาจารย์ นะมีปู่ย่าตายายหรือแม้แต่นะโดยกว้างโดยรวมที่มีความเกื้อหนุนต่อกัน นะไม่เช่นนั้นถ้าเราไม่อยู่ อาศัยด้วยความมีเมตตาจนถึงปัจจุบันนี้จนอายุเท่านี้ ป่านนี้เราถูกฆ่าไปแล้วเราก็ไม่อาจจะดำรงชีวิตอยู่ได้เลย ถ้าคุณผู้ชมพินิจพิจารณาดีๆเราอยู่ด้วยความเมตตา กรุณาจากผู้อื่นนะเหมือนถ้าเราเองคลอดออกมาเนี่ยถ้าพ่อแม่เราทิ้งไว้เฉยๆไม่มีความเมตตากรุณาต่อเราไม่ให้นมกินเรียบร้อยเราก็ตายตั้งแต่ทิ้งเอาไว้แล้ว เพราะนั้นเราเกิดมาเนี่ยมีคนอื่นมีความเมตตาต่อเราตั้งแต่เกิดแล้วแต่เราลืมพินิจพิจารณาข้อนี้ พวกเราทุกคนมีชีวิตมาจนถึงทุกวันเนี่ยบางท่านเองก็อาจจะอายุเยอะบางท่านเองก็วัยกลางคนบางท่านเองก็ยังเด็กอยู่คือคนอื่นเขามีความเมตตากรุณาต่อเราจะมากจะน้อยก็แตกต่างกันไป ดังนั้นเราเองก็ควรจะปลูกไอ้ความมีเมตตากรุณาเนี่ยสืบต่อไปกับชีวิตของคนอื่นด้วยกับสัตว์อื่นด้วยวิธีที่เราจะปลูกความเมตตาให้กับผู้อื่นได้ดีก็คือมีความตั้งใจปรารถนาให้เขาเป็นสุขให้เขามีความสุขอันเนี้ยเป็นเมตตา เราคิดตั้งใจปรารถนาให้เขาปราศจากทุกข์อันเนี้ยจะเป็นกรุณา แรกๆก็เริ่มจากตัวเราเองก่อนเรามีความเมตตามีความกรุณาต่อตัวเองแล้วก็คิดเจาะจงไปในคนที่เรารักคนที่เรานับถือ คนใกล้ชิดอย่างเงี้ยให้เกิดความเมตตาได้ง่ายเริ่มจากตัวเราใกล้ๆก่อน พอเกิดจากตัวเราเกิดจากคนใกล้เคียงก็หัดไปถึงคนที่อยู่ห่างไกลออกไปโดยลำดับแม้กระทั่งคนที่ไม่ชอบกันคนที่เราเกลียดคนที่เขาเกลียดเรา เราก็หัดมีเมตตาต่อเขาไปจนถึงสัตว์อื่นๆด้วยสรรพสัตว์ ทั้งหลาย ถ้าเรามีความคิดตั้งใจแบบนี้มีเมตตากรุณาจนเกิดขึ้นในจิตใจอยู่ตลอดเปรียบเสมือนเวลาที่เราหว่านพืชลงไปในดินใช่ไหม ถ้าเรามันปฏิบัติในการเพาะปลูกเรารดน้ำเราพรวนดินแน่นอนต้นไม้หรือ นะพืชเหล่านั้นหรือข้าวหรือสิ่งที่เราปลูกไปมันก็จะเจริญงอกงามออกดอกออกผล ฉันใดก็ฉันนั้น เราเจริญเมตตาเจริญกรุณาต่อผู้อื่นเผื่อแผ่ไปแน่นอนนะมันก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นเราเริ่มมีความเมตตากรุณาในญาติพี่น้อง ในบิดามารดาตลอดจนถึงเพื่อน คนไม่ชอบอย่างเงี้ยความสุขก็จะมอบให้คนอื่นมากขึ้นมากขึ้น นะเริ่มจากตัวเรา นี่คือศีลข้อหนึ่ง ที่เราเองไม่ค่อยได้คุยกันมากนัก มันมีความละเอียดอยู่เห็นไหม การที่เราจะมีศีลข้อที่หนึ่งได้บริบูรณ์ก็คือเราจะต้องมีเมตตากรุณาอยู่ตลอด การที่คนคนนั้นมีเมตตากรุณาคนคนนั้นศีลข้อหนึ่งจะบริบูรณ์อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเมื่อใดอยู่ในธรรมที่เป็นเมตตากรุณาสภาวะนั้นมันจะเป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นศีลข้อหนึ่งจะบริบูรณ์โดยอัตโนมัติไม่มีผู้รักษาไม่มีผู้ปฏิบัติ เป็นเพียงแค่สภาวะธรรมเข้าถึงธรรมที่มันลึกขึ้น